แล้ววันนี้เนี่ยนะคะที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พลโทบุญสินพัฒกลางแม่ทัพภาคที่สองพร้อมด้วยพันตรีพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกก็ร่วมกันบรรยายพิเศษสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชารวมถึงบทบาทหน้าที่ของกองทัพบกและคนไทยทุกคนอันนี้ก็เป็นการเข้าไปบรรยายในโรงเรียนสาธิตสาธิตเกษตรเอางี้ พลโทบุญสินเล่าถึงสถานการณ์ทหารแนวหน้าให้เด็กๆฟังค่ะ บอกพี่เขาฝากมาบอกว่าหากพี่น้องคนไทยสู้ ลูกหลานเราสู้พี่ๆทหารก็สู้ พี่ๆทหารฝากบอกว่าไม่ต้องห่วงพวกผมขอเพียงกำลังใจจากคนไทยเท่านั้นพอ ขอเพียงกำลังใจจากคนไทยเท่านั้นพอ นี่คือทหารไทยนะพลโทบุญสินบอกเมื่อถึงเวลาเรามีจิตวิญญาณของพระนเรศวรพวกเราต้องไม่หวังว่าสถานการณ์ทหารไทยจะสู้หรือไม่ชัดเจนอยู่แล้วเพื่อแผ่นดินดีที่บรรพบุรุษได้รักษาไว้เราต้องปกป้องใครลุกล้ำดินแดนของเราเราต้องผลักดันออกไปและยืนยันว่าเราไม่ได้ลุกล้ำประเทศอื่นเรารบในประเทศไทยเท่านั้น ท่อนหนึ่งที่พลโทบุญสินซึ่งตอนนี้นี่โหคนแชร์แนวหน้ากันสะพัดสะพัดเลยนะคะแบนเนอร์ของเรา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงห่วงใยอยู่ตลอดเวลาท่านได้สอบถามสถานการณ์ไปที่แม่ทัพทุกวันโดยกองงานของพระองค์ได้สอบถามสถานการณ์จากแม่ทัพได้รายงานทุกวันสิ่งเหล่านี้คือจอมทัพไทยและตั้งแต่ประวัติศาสตร์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นองค์นำกองทัพและปัจจุบันก็ยังเป็นเช่นเดิมดังนั้นทหารทุกคนพร้อมสละชีพเพื่อชาติทุกคนและปัจจุบันเรายังอยู่ที่หน้าแนวแม้สถานการณ์จะเป็นอย่างไรเราก็พร้อมไม่ว่าจะยุติหรือจะรบต่อเราก็พร้อม ยุติก็พร้อมจะรบต่อ
รบก็พร้อม
ก็พร้อม โดยในช่วงหนึ่งพลโทบุญสินตอบคำถามนักเรียนสาธิตเกษตรค่ะ บอกว่าหากขอพรได้นักเรียนถามหากขอพรได้อยากขอสิ่งใดคะ ลุงแม่ทัพอยากให้ประเทศไทยสงบสุขเป็นลุงแม่ทัพละ
เป็นลุงแม่ทัพอ่า
ลุงแม่ทัพอยากให้ประเทศไทยสงบสุขเจริญรุ่งเรืองไม่มีสิ่งเดือดร้อนมีความร่มเย็นเป็นสุขประชาชนไม่ทะเลาะเบาะแว้ง สังเกตไหมนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วดูเดี๋ยวลุงแม่ทัพ้ดูลุงแม่ทัพ
อ่าโอ โอ้นักเรียนเต็มเลยนะ
คือลุงแม่ทัพใส่ใส่เสื้อพลางเนาะ
อ่า
พับแขนขึ้นด้วยมันอาจจะแน่นนิดนึงเนาะ <laughs> แต่ลุงแม่ทัพก็ยังพยายามกางแขนขึ้นมาทำท่า
อะไรเขาเรียก
หัวใจ
เอ่อ
<laughs> กล้ามไง ลุงแม่ทัพถ้าเห็นไหมสถานการณ์เนี่ยลุงแม่ทัพ พูดถึงเรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์การต่อสู้นั่นแหละเป็นไอดอลของเด็กกับอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะ
อืม อ่า
ไอ้ไอ้ไอ้เนื้อหาของอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันก็จะบอกเด็กผู้นี้ว่าให้ชังชาติเลดกาด
อ่า กองทัพไม่ดีทหาร
พ่อแม่ไม่ต้องมี
อ่า
จะเรียนอะไรก็ได้ใส่ชุดอะไร
นี่คือสถานการณ์ที่พวกส้มเนี่ยตกใจแล้วกลัวแล้วอยากจะให้มันจบจบเพราะว่า วันนี้เห็นไหมเนี่ยภาพเมื่อกี้เนี่ยนะมีความหมายมากพี่ปอง
เนี่ย
เมื่อ สี่ห้า ปีก่อนเราเห็นเด็กนักเรียนไปตามกระแสตรงนั้นใช่ไหม
สามนิ้ว
อ่าชังชาติวันนี้ กระแสแม่ทัพเนี่ยกระแสทหารเนี่ยทำให้
ฮีโร่
ความรักชาติถูกปลูกฝัง
ฉันเชื่อว่าเด็กหลายคนก็อยากที่จะเป็น
เออ
นี่เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวนี้นิ้วเปลี่ยนไปไหม
อ่า
สู้ๆเออโป้งสองโป้งเห็นไหมหัวใจเห็นไหม
เหลือสองนิ้วแล้ว เออ อืม
นี่ดีกว่าไหมบ้านเมืองแบบนี้ดีกว่าไหมอืม
ถูก อ่า แล้วแล้วไม่ต้องไปเปรียบเทียบนะว่าระหว่างไอไอดอลของเดิมที่เป็นปลอมๆอย่างพิธาหรือธนาธรนะนะซึ่งชีวิตมันไม่เคยทำอะไรสำเร็จเลยเนี่ย
อืม เออรูปนี้มันใช่ไหม
กับแม่ทัพภาคที่สองเนี่ย
อ่า
นะ อันนี้เห็นชัดเออชัดเจนเลยนะไม่ได้เก่งแต่ปาก
ซึ่งเพิ่งฝ่ากระสุนมา
นะ
เออ
ในภาพนี้แบบมีความหมายมากเด็กเต็มไปหมดเลยทั้งโรงเรียน่มากัน
ใช่ใช ใช่ใช่แล้วดูอาจารย์ข้างล่างสิมาดูอุ้ยตายแล้วน่ารัก
โอ้โห อ่ะกิ๊กกะกิ๊กกะ
เออคือมันเป็นภาพที่มีความสุขมะ
เออ
ภาพหนึ่งภาพมันบรรยายได้เลยว่าภาพนี้มีความสุขใช่ไหม
ฮะ
ทุกคนแบบมีความสุขและนี่คือฮีโร่ใครจะรู้ว่าในนี้อีกยี่สิบปีข้างหน้าเขาโตขึ้นไปเป็นทหาร
อ่าจบกปลไปเป็นผบตบไปเป็นแม่ทั้งแม่ทัพอะไรก็ว่าไป
เออ ใช่ไหมล่ะ แล้วเธอดูเห็นรอยยิ้มเด็กๆสิที่แบบถ่ายเนี่ยเห็นไหมทุกคนยิ้มมะยิ้มกับแม่ทัพ นะดูรอยยิ้มดูแววตาเด็กๆสิ ดูเห็นไหม น่ารักทำปากจูน่ารักลูกเห็นไหมแล้วแม่ทัพก็ยิ้มนี่คือความรัก
อืม
ที่เรามีต่อกัน เห็นไหมเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเนี่ยเหมือนสวัสดีค่ะมือเดียวสวัสดีค่ะเนี่ยแม่ทัพก็อยู่ในโป้งเห็นไหมข้างหลังก็รอต่อคิวกันค่ะแล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะนอกจากที่
อืม
จะตอบคำถามนี้แล้วมีน้องถามต่อค่ะ ตอบคำถามนักเรียนหากไทยถูกลุกรานจะดำเนินการอย่างไรเด็กโรงเรียนนี้เขาฉลาดนะ
อืม
หากไทยถูกลุกรานเราจะดำเนินการอย่างไรแม่ทัพภาคสองตอบว่าแม่ทัพก็ยังทำเหมือนเหมือนที่ทำมาแล้วนั่นแหละแบบที่ทำกับกัมพูชา แม่ทัพก็ทำคือถ้าเราถูกลุกราน
เราก็ต้องเนี่ย
เราก็ทำเหมือนที่ทำมาแล้วแบบที่เราทำกับกัมพูชานั่นแหละก็ตอบแบบนี้มีรายงานว่าในระหว่างที่ตอบคำถามเด็กตะโกนว่า เอฟ สิบหก เรามีบรรยากาศนี้ไหม เอฟ สิบหก ทำให้พลโทบุญสินยิ้มแล้วตอบว่า เอฟ สิบหก ก็ใช้เหมือนกันแม่ทัพบอกว่านี่คือเขตแผ่นดินไทยแล้วเอาแผนที่กลางให้เด็กดู ถ้าหากล้ำเขตเราเข้ามาเขาจะอ้างแผ่นดินเขา หากเขาไม่ถอนกำลังออกไปเราจะใช้วิธีจากเบาไปหาหนักผลักดันออกไปแม่ทัพก็เสริมว่าทุกพื้นที่หากแม่ทัพยังเป็นแม่ทัพอยู่ลุกล้ำเข้ามาแม่ทัพเข้าตีอย่างเดียวแม่ทัพไม่คุยผมมีหน้าที่ปกป้องอธิปไตยตามรัฐธรรมนูญผมมาเพื่อสิ่งนี้เพื่อขับไล่ศัตรูออกจากแผ่นดินให้รวดเร็วแผ่นดินไทยออกไปอย่างรวดเร็วนอกจากนี้นะคะท่านผู้ชมคะพลโทบุญสินยังตอบคำถามนักเรียนว่านักเรียนถามว่าเหนื่อยเหนื่อยกับอะไรมากที่สุดคะ ไม่เคยเหนื่อย การทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติเพื่อแผ่นดินไม่มีเวลาป่วยไข้หรือทะเลาะกับคนในประเทศมีอย่างเดียวคือไล่ศัตรูออกจากเขตประเทศหากแม่ทัพไม่เข้มแข็งจะทำอย่างไรเพราะฉะนั้นคำว่าเหนื่อยไม่มีพร้อมจะทำหน้าที่เพื่อปกป้องชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนพลโทบุญสินได้ฝากถึงเด็กๆเรื่องการเสพสื่อหากเป็นเรื่องการแตกความสามัคคีใส่ร้ายทำลายชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนให้เกิดปัญหาขอให้คิดก่อนว่ามันจริงไหมอย่าไปเชื่อง่ายๆต้องมีสติหาข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและขอให้ยึดมั่นในห้วงเวลาที่ประเทศชาติเป็นอย่างนี้นับจากวันนี้เป็นต้นไปอยากให้คนไทยกลับมาดูผืนธงชาติไทยจำให้ดีว่าสิ่งเหล่านี้จะต้องอยู่คู่กับแผ่นดินไทยชั่วลูกชั่วหลานเราจะต้องช่วยกันรักษาสีธงชาติให้ครบ keyword ตรงนี้เลยค่ะ เราต้องรักษาสีธงชาติให้ครบธงชาติเรามีกี่สีท่านผู้ชม ธงชาติเรามีกี่สีพี่น้อง อ่าในตะโกนสีธงชาติเรามีกี่สี ขาวแดงน้ำเงิน ธงชาติเรา
อ่าแดงขาวน้ำเงิน
ขาวแดงแดงขาวน้ำเงิน เราต้องรักษาให้ครบสามสี สามสีนะจ๊ะไตรรงค์ไตรไปว่า
สาม
สาม
อ่า
สามสีให้ครบทุกสีแดงคืออะไรแดงคือชาติเราเสียบรรพบุรุษเสียสละเลือดเนื้อแดงคือสีเลือด บรรพบุรุษเราหลั่งเลือดชโลมดิน สร้างแผ่นดินให้เราเราก็ต้องรักษาถึงแม้จะต้องเสียเลือดเนื้อเราก็ต้องรักษานะ ขาวคือศาสนายึดมั่นในความดีเน่ เน่คือตึงนิดหน่อยนะแต่ก็ทำถึง <laughs> ขาวคือศาสนายึดมั่นในความดีน้ำเงินคือพระมหากษัตริย์เป็นองค์ที่ก่อบ้านสร้างเมืองตั้งแต่โบราณเป็นจอมทัพที่นำคนไทยต่อสู้จนเรามีแผ่นดินอยู่ถึงทุกวันนี้ เข้าใจยังพี่น้องของเราเข้าใจกันเนาะเออเราพอมีเสียงมีซาวมีอะไรบ้างไหมอ่ะเปิดหน่อยนี้
โอเค สื่อก็ขอให้
โอเคมีบรรยาย ขอบคุณค่ะพลโทบุญสินพาดกลางนะคะหน้าจอฉันดับจ้าจ้า อันนี้มีไหม ไม่มีนี่นี่ I love you I love you ต่อต่อกันมาจากน้องพี่ตู่เลยเนาะ <laughs> I love you โหนักข่าวไปเต็มทำข่าวเต็มเลยอืมแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันแล้วมีพี่วินไทยไหมเนี่ยพี่วินไทยได้พูดบ้างยัง เนี่ยพี่พี่วินไทย พี่วินไทยนี่ก็แบบโอ้ตอนช่วยเราเยอะมากตอนพวกพี่แบบ อุปสมบทหมู่อ่ะอืมโอ้โหพี่วินไทยจากกรมนมาช่วยเราแบบแล้วทุกสามวันก็มาดูทุกสามวันก็ไปบวชสิบห้าวันอืม น้องๆมาอะไรกันมาเออขอบพระคุณนะคะ อืมทุกท่านที่ทำให้เกิดวันนี้ขึ้นทำให้ท่านแม่ทัพได้ได้พูดอะนะคะท่านควรพูดน้อยอ่ะถึงเวลาพูดท่านต้องพูดอืม ที่สุดอันนี้คือที่สุดนะชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ
เออ
แล้วเรื่องภูมะเขือ
เรื่องภูมะเขือ
คือท่านบรรยายเรื่องเล่าจากแนวหน้าการรักษาอธิปไตยของชาติ
อืม
ท่านก็กล่าวตอนหนึ่งถึงการปะทะชายแดนไทยกัมพูชาสี่คืนห้าวันคือ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด คือเราได้ดินแดนของไทยกลับคืนมาหลายจุดจุดยุทธศาสตร์สำคัญคือภูมะเขือเราได้พื้นที่คืนมาเกือบหนึ่งตารางกิโลเมตร ท่านแม่ทัพก็เล่าให้กับนักเรียนสาธิตฟังว่า มีพี่น้องทหารได้รับบาดเจ็บเวลานี้รักษาตัวแม้จะยังไม่หายดีเป็นปกติแต่จิตใจเข้มแข็งขอกลับไปสู้ต่อในแนวหน้าจิตวิญญาณลูกหลานของพระนเรศวรอยู่กับพวกเราไม่ต้องห่วงทหารไทยสู้หรือไม่เป็นเรื่องชัดเจนทหารต้องปกปักรักษาไม่ให้ใครลุกลานใครล้ำดินแดนมาต้องผลักดันได้ภูมะเขือ
อืม
คืนหนึ่งตารางกิโลเมตร
หนึ่งตารางกิโลเมตร
อ่าคือสมรภูมิที่ภูมะเขือนั้นเดือดมากนะคะส่วนไปที่
ครับ
มีเสียงช่วงช่วงหนึ่งครับพี่ช่วง พูดว่าเหนื่อยไหมครับ
เอออ่ะไปฟังบางช่วงบางตอนค่ะ
ลุงแม่ทัพไม่เคยเหนื่อย ต่อการทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติเพื่อแผ่นดิน ไม่มีเวลาแม้กระทั่งเป็นไข้ ไม่มีเวลาที่จะไปคิดอย่างอื่น ไม่มีเวลาที่ไปทะเลาะกับคนในประเทศ มีเวลาอย่างเดียวคือ ไล่อริราชศัตรูออกจากแผ่นดินไทยเท่านั้น ไม่เหนื่อย ถ้าแม่ทัพเหนื่อย ใครจะมาทำหน้าที่ ถ้าแม่ทัพท้อแท้ ใครล่ะจะมีเป็นคนที่เข้มแข็ง ถ้าแม่ทัพไม่เข้มแข็ง ลูกน้องจะทำยังไง ถ้าแม่ทัพไม่เป็นผู้นำ ผอพลผู้การผู้พันเราจะพึ่งใคร เพราะฉะนั้นคำว่าเหนื่อยไม่มี มีแต่พร้อม พร้อมที่ทำหน้าที่เพื่อปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และประชาชนคือพวกเรานี่แหละ ผมมือเพื่อนนะครับ หลวงพ่อไม่เหนื่อยนะลูก
ยิ้มหวานนะเป็นคนยิ้มหวาน มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะท่านผู้ชมคะคือประเด็นแรกคือเรื่องโดนหมายหัวหลังเกษียณเพราะท่านจะเกษียณแล้วเนี่ยนะคะที่เดิมเนี่ยแหละค่ะที่สาธิตเกษตรเนี่ยแหละค่ะในการบรรยายเรื่องนี้นักเรียนชั้นประถมถึงมัธยมที่เขาฟังอยู่เนี่ยพอบรรยายฟังเสร็จปุ๊บเขาจะตั้งคำถามก็มีนักเรียนคนหนึ่งถามก็มีนักเรียนคนหนึ่งก็ถามมานะคะแล้วคำตอบก็คือว่า หากมนุษย์ไม่มีศีลธรรมในใจ หากมนุษย์ไม่มีศีลธรรมในใจ มนุษย์ก็ไม่มีคุณค่า คนคนนั้นไม่มีคุณค่า ประเทศชาติมันก็จะล่มสลายถ้าคนมันไม่มีศีลธรรมในใจเยอะๆ คนมันไม่มีคุณค่า ประเทศต้องอยู่ได้ด้วยคน มีแผ่นดิน มีประเทศ มีคน มีกฎหมาย มันก็ล่มสลาย มันจะล่มจากความเห็นแก่ตัว เห็นแก่พวกพ้อง เห็นแก่เงินเป็นใหญ่ การเป็นคนดีอยู่ที่ไหนต้องไม่กลัว เราคิดดีไม่ต้องกลัวว่าจะขึ้นศาล ไม่ต้องกลัวจะถูกด่า ไม่เคยกลัวใครในโลกนี้ ผมไม่เคยกลัวใครในโลกนี้ หากเราคิดดีต่อประเทศชาติต่อแผ่นดินต่อประชาชน ไม่เคยคิดจะเอาความดังความเด่น มาใช้หาประโยชน์ นี่คือศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์และความเป็นคน แม้จะเกษียณก็ยังเป็นคนไทยและอยู่ช่วยเหมือนเดิมสำหรับเสียงเรียกร้องให้ต่ออายุราชการนั้นเป็นเรื่องกระแสสังคม ผมปฏิบัติหน้าที่ตามอายุราชการ สามสิบ กันยายนก็จบ ขอบคุณประชาชนที่ให้กำลังใจในช่วงเปลี่ยนผ่านผมมั่นใจแม่ทัพภาคสองคนใหม่ ซึ่ง ได้ผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการตามลำดับชั้นได้คัดเลือกคนที่เหมาะสม กองทัพสร้างคนทดแทนได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว นักเรียนก็ถามว่าหลังเกษียณกังวลไหมว่าจะตกเป็นเป้าโจมตี คดีความจะตามมาจากกลุ่มผู้สูญเสียประโยชน์จากขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์พลโทบุญสินบอกว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด พร้อมต่อสู้ทุกรูปแบบอยู่แล้ว ถามว่าฝ่ายกัมพูชาล็อกเป้าท่านแม่ทัพ หมายถึงว่าหมายหัวท่านไว้ใช่หรือไม่พลโทบุญสินบอกว่าผมก็ล็อกเป้าหมายหัวเขาไว้เหมือนกัน เออ ไม่ใช่ว่ามึงจะล็อกเป้ากูคนเดียวผมก็ล็อกเป้าเหมือนกัน
อ่า
ทีนี้เรื่องปิดด่านไม่ปิดด่าน เรื่องเรื่องเปิดปิดด่านชายแดนว่าไงฮะ
ฮะอะไร
คือพลโทบุญสินได้พูดถึงกรณีเรื่อง อาร์ บี ซี คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคเนี่ยคือเป็นการประชุมระหว่างแม่ทัพภาคสองกับผู้บัญชาการภูมิภาคทหารฝ่ายกัมพูชา ก็ได้มีการตอบรับว่าปลายเดือนสิงหาคมนี้นะคะ จะมีการประชุมฝ่ายเลขานุการ โดยจะมีการหารืออีกครั้งในประเด็นต่างๆสำหรับสถานที่หารือจะเป็นแนวเขตชายแดนฝั่งไทย เพื่อความสบายใจของสองฝ่าย ส่วนการประชุม อาร์ บี ซี ที่จะมีการพูดคุยกันเรื่อง สิบเอ็ด พื้นที่ที่ฝ่ายไทยควบคุมกันไว้หรือไม่พลโทบุญสินบอกว่าเราก็ควบคุมอยู่ เราไม่ได้ถอนทหารเราอยู่ตรงนั้น ถึงได้มีคำว่าลวดหนามและใช้จำนวนมากไง
อ่า
แล้วก็ยืนยันยืนยันว่าพื้นที่ปราสาทตาควายเป็นของไทย แต่ก็ต้องหาวิธีนำกลับมา ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดทั้งระหว่างประเทศและภายในประเทศ ส่วนการคาดหวังการประชุม อาร์ บี ซี ครั้งนี้มีมากน้อยแค่ไหน และจะกำหนดขั้นตอนการปฏิบัติ สิบสาม ข้อที่นำไปสู่การหยุดยิงเป็นรูปธรรมได้หรือไม่พลโทบุญสินบอกว่าอยู่ที่แม่ทัพฝ่ายกัมพูชา ซึ่งต้องรอคำยืนยันจากผู้บังคับบัญชาของเขาเช่นกันสำหรับการจัดการเรื่องทุ่นระเบิด จะมีการจัดการอย่างไรพลโทบุญสินบอกว่าได้มีการปรับการเฝ้าตรวจระยะไกล เราใช้เครื่องมือพิเศษรวมทั้งโดรนตรวจสอบแล้วก็วางลวดหนามถามว่าการประชุม อาร์ บี ซี จะพูดถึงเรื่องทุ่นระเบิดไหมแม่ทัพภาคสองยอมรับว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่เราจะคุยกันในที่ประชุมเพราะผิดเงื่อนไขในอนุสัญญาออตตาวาด้วยการใช้ระเบิดสังหารบุคคลซึ่งทางกัมพูชาก็เป็นสมาชิกถ้าเขาไม่ยอมรับเราจะประท้วงและสื่อสารให้สากลได้รับทราบถามย้ำว่าแม้ว่าเวที จี บี ซี กัมพูชาไม่ตอบรับเก็บกู้ทุ่นระเบิดจะทำอย่างไรแม่ทัพภาคสองบอกว่าจาก จี บี ซี เรามาถึงเวที อาร์ บี ซี เราจะพูดอีกถ้าไม่ยอมรับเราจะชี้แจงต่อสังคมโลกให้ ยู เอ็น ช่วยมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วต้องให้ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ ที แม็ก เข้ามาช่วยดูส่วนที่เขาปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนวางทุ่นระเบิดมันก็เป็นวิธีของเขาแต่เราเตรียมเรื่องชี้แจงรวมถึงเตรียมการใช้กำลังไว้พร้อมทั้งหมดส่วนการที่เราสื่อสารว่าพร้อมใช้สิทธิ์ป้องกันตัวเองแปลว่าส่วนนั้นเป็นเรื่องของรัฐบาลในส่วนของเราปฏิบัติหน้าที่ท่าทีกัมพูชาต่อเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติและมีการเตรียมพร้อมเขาเตรียมพร้อมเราก็เตรียมพร้อมฝ่ายไทยไม่เคยประมาทและย้ำว่าในพื้นที่ยังไม่มีการถอนกำลังอาวุธต่างๆยังคงอยู่เหมือนเดิมและมองว่ากัมพูชายังไม่ลดลาวาศอกในเรื่องของการใช้ทุ่นระเบิดถามว่าสถานการณ์ในพื้นที่ยังไว้วางใจไม่ได้ใช่หรือไม่แม่ทัพภาคสองบอกยังไม่มีการถอนกำลังอาวุธหนักยังอยู่ริมชายแดนส่วนการใช้รถฝ่าทุ่นระเบิดนั้นได้ผลอย่างไรก็บอกว่าได้ประโยชน์แต่บางจุดเข้าไม่ถึงเพราะเป็นป่าทึบต้องใช้วิธีอื่นถามว่าฝ่ายรัฐบาลส่งสัญญาณเรื่องการเปิดด่านแล้วหรือไม่แม่ทัพภาคสองมองว่าทางเรายังไม่พร้อม ถ้าถามเราก็ไม่พร้อมเรายังไม่พร้อมพลโทบุญสิงห์กล่าวที่เล่นจริงๆว่า ก็คือปิดยันผมเกษียณนั่นแหละเออคือคืออีกห้าสิบวันยังไม่เปิดหรอกเออใครจะเปิดก็ไม่ต้องมาพูดกันนะคะ